สวัสดีพี่น้องครับ ทาง YouTube นะครับ ที่ช่องระน้อยลำเพลิน Official นะครับ ฮอดพิกัดงานล่ะครับ วันนี้ อยู่นี่นะครับ อยู่นี่แหละ ไม่รู้อยู่ไหน <laughs> อยู่อุบลนะครับ อยู่อำเภอพิบูลมังสาหารนะฮะ พิกัดห่างอำเภอพิบูลประมาณ 6 กิโลเนาะ พี่น้อง อุ้ย สาดสิเต็มล่ะ วันนี้บ้าน โอ้ย จื่อบ่ได้อีกแล้ว บ้านยัง มานำพิกัดอยู่ยังจื่อบ่ได้อยู่ โอ้ย แม่มานอนตะเว็นตะเนาะ นอนเฝ้าแล้วบ่แม่ โอ้
นอนฟังเพลงซื่อ
ป๊าด นี่คือแก๊งใหญ่แท้นี่ เหมียวร้อยศพ
เหี่ยว เหี่ยว
โอ้ เหี่ยว เหี่ยว บ่มีมาม่าบ่
บ่
หลับแล้ว
เป็นตาหลับตัวแม่กัน
นอนเฝ้าเลยบ่
นอนเฝ้าจากไทย ผู้ใดก็นอนได้เบิด โอ้ย
ป๊าด ได้ 40 กับน้ำแดงนอนเฝ้าเลย เบียร์พร้อมป๋องหนึ่ง สุดยอด สุดยอด ไอ้นางไก่ไรปวดคอ นั่งใกล้สิเห็นหน้าหมอลำสิเหยอเด้ หน้าหมอลำ
มากอบบอกตาคนนี้ค่ะ
โอ้ พอดีเลยอยู่นี่ พอดี พอดี อีหลี เมากับลูกเต้นอยู่นี่ พี่น้อง เอาไปทางหน้านะครับ สุดยอด แต่ว่าไทบ้านเพิ่นนิสัยดีดีดอก มาฮอดว่าทางแคบเพิ่นก็บ่ว่าหยังเฮาเด้ เพิ่นก็เคลียร์ทางให้เฮาสนั่นหวั่นพื้นเลย แต่บ้านนี่มักม่วนแฮง ขี่มานำถนนคือตั้งโต๊ะกินเหล้าอยู่ข้างทางเต็มอยู่ นึกว่าเปิดบาร์แต่ละซอยแต่ละซอย เลิศมากเลย
บ้านแบบ
เออ เข้ามาก็ยาก เพราะแต่ละซอยนี่เปิดบาร์เต็มไปหมดเลย ข้อยว่าข้อยสิเข้ามาบ่ได้ ข้อยหาทางเข้าบ่ได้ จอดยังรถบัส หาทางเข้าบ่ได้ วัดบ่มีหลังวัดเนาะ โอ้โห คนกำลังใส่ ดีครับ ใส่ล่ะ ไปหา อุ้ยกำลังลงคลิปแม่สวัสดีค่ะแม่ แม่หยังลงคลิปบ่
ลงคลิปกินข้าวหัวแต่อิ่ม
เอาเลยได้หยังกิน
ตำหุ่งแกงฟัก
ตำบักหุ่งโอ้ยออกไปหาซื้อตำบักหุ่งก่อน วันนี้ไงว้ายใกล้เครื่องปั่นจังเลยอ่ะ ตำบักหุ่งแกงฟักมานะ นี่ไงเต็นท์เรา
นี่ตื่นมาจองที่นั่นนี่
ฮะ ลาแม่ไก่ทำไมไม่จองแม่ไก่ไม่จองที่สักวันเลยนะ แม่ไก่นอนอย่างเดียวเลยเหรอ หักเงินแม่ไก่แล้วเนี่ยเอาเลยฟื้นแล้วเหรอ
ฟื้นแล้วไม่ได้ไปไหนนะ
พี่ขับรถมาตามทางน่ะ ในถนนน่ะเปิดบาร์เต็มเลย
หรอ
ผู้ชายมีแต่แบบโอ้โหเลิศมาก
ไหมล่ะ
เลิศจริง
เหมือนพัทยาไหม
เหมือนโอ้เหมือนถนนพัทยาเลย
ไม่ได้ไปไหนเลยเมื่อคืนนี้นอนอยู่ใต้ล้อ
เกย์ก็เลิศนะตามถนนน่ะเกย์เยอะมาก เกย์บ้านนี้เยอะจริง อยู่ข้างจอมปลวกค่ะ
อยู่ข้างเบ้าค่ะ
เออ ถ้าหลับนี่คือ เจอกันเลยนะคะ
ใส่เงาจอมปลวกตี
ถ้าหลับนี่ก็คือแบบ ไหลไปเลยนะ อย่าหลับนะ วันนี้กินก็เป็นตาแสบแท้แกงฟักบ่ เมื่อในห้องครัวบ่นี่ล่ะ เออ ครัวเขามีบักฟักกินทำไม
ร่างแดงหน่อยเอามาบ่นี่
บ่ได้เอามาค่ะอยู่ตรงหน้าผม
บ่
แม้ขนาดย่างกับไง ตายเลยมาแรง เออ ถ้าย่างกับไงเลย
แยกกับมาไปกลางเต็นท์ตั้งท่าพัดลมดิ
เออ
บ่รู้เรื่องอีหยัง
เออ เลอ เขาจะประชุมกลางเต็นท์อยู่นะค่อยด่ากันในประชุมนะลูกนะ
ไม่ได้ด่าอันนี้พูดเฉย
ด่าใคร
อันนี้พูดซื่อๆบอกว่าถ้าได้ด่าป่ะนี่แม่มึงเอ้ย
กลางเต็นท์แล้วมากลางเต็นท์เวลาจะไปเอาพัดลมมันเอาบ่ได้แล้วมาเอาไปกลางตันอันประตู เนี่ยเอาหมดออกไปบันนี้นะล้างเอาไปตามกับเล็กนี่
เออ
เจ็บ
โอ้ยห้างผู้น้อยบ่ โอเค อีแอดขึ้นแล้วนะ เออ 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 เลิศ ไป ไปข้างนอก สวัสดีค่ะ ไป มา อ้าย ได้หยังกิน ตำบักหุ่งแล้วบ่ โอ้ย โอ้ย แม่นหยังน้อ ไปไหนแม่ มา มา มาหากับข้าวกินนะ หนูเห็นปิ้งลูกนกอยู่นะ
มีแต่ทอดดอก บอกไปเลย แม่มีทอดอยู่แม่
นี่จะไปเอามากินก่อน ลูกนก
ไปเด้อ ไปถ่ายเลย ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์หลาย อย่าไปทำพูด ถ่ายอยู่นะเมื่อกี้
ไปบ่ได้ดอกทางหน้าน่ะ
เสียงกะเว้าเว้าเว้า
เออ
กะเว้าเบิดมื้อ
อาบไปน้ำ
เห็นมึงแล้ว
ไหลกระดกกระเดี่ย
มา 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 เอามัน
มา มีมาเพิ่มได้พ่อ อีกตัวหนึ่งเด้ มาอีกตัวหนึ่งคือแมงจีซอนนี่ล่ะ ไอ้น้ำวัดศิวดลเอามาอีกแล้ว
เจอเลย ตาหวังเจอตัวแล้ว
ย่าน ย่านว่า
จอด
ข้านนี่เขาได้นะครับ เฮ้ย แค่นี้
มา มาอีก
อิหยัง
มีหมาไปอีก มาอีก
หมาวัดศิวดล
ที่วัดบอก
เออ
เออ บ่แรกสิบอกพี่สุ เปียวน้ำ เปียวหมาน้ำปอมแปม น้ำต้นน้ำ น้ำศิวดล
เออ
แล้วก็น้ำไปอีก
มีมานะ เอาเมียไปหมามัน มานะเอาเมียแล้ว
มานะ มานะ เออ สี่ตัว
มานะเอากลับแล้ว
หมาสี่ตัว
เมีย เมียอีซินดี้มาก็น่ามา
ลำลาไปก่อนครับ
โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ